สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ ในรูปแบบของผลไม้นะคะ เป็นสตรอเบอรี่นะคะ แบบนี้นะคะที่เราจะทำนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ ซึ่ง วิธีการทำนะคะ เราก็จะ เดี๋ยวแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะ อันแรกก็จะก็จะเป็นริบบิ้นนะคะ ลายจุด หรือหรือเพื่อนๆชอบแบบเรียบๆก็ได้นะคะ อันนี้เรามีลายจุดนะคะ เราก็เลยจะ เอามาทำให้ดูนะคะ แล้วก็จะมี ใบ เมเปิลนะคะ ใบเลื่อมนะคะ เขาเรียกใบเมเปิลนะคะ ซึ่งมาใส่กับสตรอเบอรี่มันก็จะสวยนะคะ แล้วก็จะเป็นดิ้นทองนะคะ ตรงนี้ ดิ้นทองของเรานะคะ จะตัดความยาวอยู่ที่ประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ แล้วก็ ริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นของเราก็จะตัดความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่นิ้วนะคะ นี้นะคะ ประมาณ ยี่สิบสี่นิ้วนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นทั้งหมด สี่เส้นนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ
เข้าไปอีกวะ
ขั้นตอนแรกนะคะก็คือจับริบบิ้นมานะคะ สี่เส้นแล้วก็พับ ไม่ต้องพับครึ่งนะคะ พับให้เหลือประมาณ หนึ่งนิ้วนะคะ แบบนี้ ให้เหลือประมาณหนึ่งนิ้ว แล้วก็ เอาด้านที่มันเป็นด้านยาวนะคะ ไว้ด้านบน แบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำการพับฐานสี่นะคะ จับตรงรอยพับนะคะ แล้วก็สอดเข้าไป อันนี้ก็คล้องคล้องขึ้นไปแบบนี้ ทำฐานสี่นะคะ ทำปกติ แล้วก็สอดเข้าไปตรงนี้ อืม นะคะ เสร็จแล้วพอใส่ฐานสี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะให้ ฝั่งที่มันเป็นด้านยาวนะคะ อยู่ด้านบนทั้งหมดเลย สี่เส้นนะคะ แบบนี้ จะเป็นด้านยาวอยู่ด้านบนทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้พอเราได้ฐานสี่เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นฐานแปดนะคะ โดยที่ พับเส้นยาวนะคะ ก็คือด้านบนพับเฉียงไปทางด้านขวาแบบนี้ ขึ้นฐานแปดนะคะ ทำเหมือนส้มเลยนะคะ ทำเหมือนกัน แบบนี้ทับไปนะคะ แล้วก็พอเส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะ สอดทับเส้นนี้นะคะ โดยที่สอดเข้าไปใต้เส้นแรกนะคะ ที่เราพับ มันก็จะได้เป็นฐานแปดแบบนี้นะคะ พอได้ฐานแปดเสร็จแล้ว เราก็จับเส้นใดก็ได้นะคะ ขึ้นมาพาด เส้นที่หนึ่ง แล้วก็เส้นที่สองทับไปนะคะ เส้นที่สามทับไป เส้นที่สี่ทับไปนะคะ แล้วก็เส้นที่ห้านะคะ เราจะจับทั้งหมดห้าเส้นนะคะ แบบนี้ เพื่อขึ้นสตรอเบอรี่นะคะ พอได้ห้าเส้นแล้วเราก็เอาเส้นแรกนะคะ ที่อยู่ด้านล่างสุดวางลง แบบนี้ แล้วก็เอาเส้นที่เรายังไม่ได้จับนะคะ ทับมาแทน ก็จะเป็นห้าเส้นเหมือนเดิม แล้วก็ เส้นที่สองนะคะ วางทับลง แล้วก็เอาเส้นถัดไปมาทับ ทับขึ้นแทน เส้นที่สามนะคะ ด้านล่างสุด วางลง แล้วก็ เส้นที่สี่ขึ้นมาแทน ก็จะเหลือห้าเส้นเหมือนเดิม แต่ว่าข้างล่างก็คือหมดแล้วนะคะ โดยที่เราก็จะเอาอันนี้วางลงให้หมดนะคะ อันนี้วางลงช่องนี้ แบบนี้ แล้วก็ เส้นนี้นะคะ เส้นล่างสุด ก็จะสอดตรงช่องนี้ดึงไป นะคะ ทำเหมือน ทำเหมือนส้มเลยนะคะ แต่ว่าเราจะขึ้นเป็นห้าเส้นนะคะ ตรงนี้ อันนี้ เหลือสามเส้นนะคะ เราก็จะสอดลงไปกับ ช่องแรกของเพื่อนนะคะ แล้วก็ออกช่องที่สองตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ สอดตามช่องกับเพื่อนนะคะ แล้วก็มาออก ช่องที่สาม แบบนี้ นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะสอด เส้นสุดท้ายนะคะ ก็จะสอดกับเพื่อนนะคะ แล้วก็จะมาออกช่องที่สี่ ตรงนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ทำการ ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับ มันก็จะเป็น นูนๆขึ้นแบบนี้นะคะ ลักษณะของสตรอเบอรี่นะคะ มันจะไม่กลมเหมือนส้มนะคะ มันจะนูนขึ้นแบบนี้ เพราะว่าเราจับห้าเส้นนะคะ แบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้พอเราจะเก็บริบบิ้นด้านหลังนะคะ เราก็จะนับไปสามเส้น นะคะ อันนี้ก็วางทับไป แบบนี้ แล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม นะคะ ทับไป อันนี้ก็จะเป็นทับไปอีกนะคะ สามเส้น ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม ก็ทับไป ทับไปเรื่อยๆนะคะ ถักไปเรื่อยๆ มันก็จะเหลือสามเส้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอด ตรงช่องนี้นะคะ เส้นที่สองก็คือสอดกับเพื่อนนะคะ แล้วก็มาเหวี่ยงออกช่องนี้นะคะ แล้วก็เส้นที่สามก็สอดช่องเดิมกับเพื่อนนะคะ แล้วก็จะมาออกช่องที่สาม มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ มันจะออกทุกช่องเลยนะคะ แปดเส้น แล้วก็ทำการดึงให้มันกระชับนะคะ ดึงให้กระชับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นนูนๆแบบนี้ ถึงขั้นตอนตรงนี้เราก็ให้ใส่เหรียญได้เลยนะคะ คือสตรอเบอรี่มันต้องใส่เหรียญเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสองชั้น มันจะใส่ทีหลังไม่ได้นะคะ ใส่ยากนะคะ เราก็ถึงขั้นตอนนี้เราก็ทำการใส่เหรียญได้เลย แล้วก็เอาเหรียญเหวี่ยงเข้าไปตรงช่องไหนก็ได้นะคะ มันจะเป็นช่องข้างใน แบบนี้เข้าไปแล้ว แล้วก็ทำการดึงให้มันกระชับนะคะ ทำการดึงให้มันกระชับนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะทำการขึ้นลูกสตรอเบอรี่ให้มันเป็นแหลมๆแบบนี้นะคะ อ่า ก็จับเส้นใดก็ได้นะคะ แล้วก็โค้งมา ข้ามไปหนึ่งเส้นนะคะ ข้ามเส้นนี้ไปหนึ่งเส้น มาแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นง่ายๆนะคะ โค้งแบบนี้ อันนี้ก็จะเว้นหนึ่งเชหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็วนขวา วนขวานะคะ สอดไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ เส้นนี้เราก็จะมาสอดข้างในตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นช่องของมัน ข้างในตรงนี้ มันก็จะมีช่องของมันนะคะ ตรงนี้ เส้นถัดไปก็ นี่นะคะ มันก็จะเป็นออกช่องตรงนี้ แล้วก็มันก็จะมาออกช่องนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดข้างใน แล้วมันก็จะมาออกช่องนี้นะคะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังมันก็จะออกทุกช่องเลยนะคะ ก็ค่อยๆดึงนะคะ ดึงให้กระชับ ใช้มือกดตรงนี้ไว้นะคะ ตรงปลาย พอดึงให้กระชับนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะได้ลูกประมาณนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เราก็ทำการเก็บริบบิ้นนะคะ โดยที่เอาเส้นไหนก็ได้นะคะ สอดตามแนว สอดตามแนวของริบบิ้นไปเลยนะคะ สอดไปเรื่อยๆนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแนวของมัน ก็จะมาออกตรงนี้นะคะ สอดเก็บให้ครบทุกเส้น ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สตรอเบอรี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดเศษ เศษริบบิ้นนะคะ ตัดทิ้งเลย อันนี้เราจะใช้ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ มันก็จะพอดีนะคะ หรือคนไหนที่ชำนาญแล้วก็ ยี่สิบสาม นิ้วก็ได้นะคะ มันจะได้พอดี อันนี้สำหรับมือใหม่นะคะ พอได้ลูกแบบนี้แล้วเราก็จะทำการใส่ห่วงนะคะ ใส่ห่วงแล้วก็ใส่ใบแบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีการใส่ห่วงของเราก็ไม่ยากนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีไม้จิ้มฟันนะคะ แล้วก็มีหลอดนมนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ เอาไม้จิ้มฟันเสียบเข้าไปตรงนี้ มันก็จะมีรูของมันนะคะ นี่ให้มันโผล่มาแบบนี้ เราก็เอาหลอดนมนะคะ เหยาะไอเสียบเข้าไปตรงนี้ เสียบเข้าไปตรงไม้จิ้มฟัน ให้มันโผล่ออกมา ถ้าเพื่อนๆแบบชำนาญเราก็เอาหลอดเสียบเลยก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวมัน มันจะยับนะคะ มันใส่ยากนะคะ ก็เลยต้องใช้หลอดนมช่วย พอได้แบบนี้นะคะ เราก็ทำการ ดิ้นทองนะ ดิ้นทองอันนี้นะคะ เราจะตัดอยู่ที่ประมาณ เจ็ด นิ้วนะคะ เจ็ด นิ้วหรือ แปด นิ้วก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ชอบยาวหรือชอบสั้นนะคะ อันนี้เราก็จะทำการมัด มัดให้มันเป็นปมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดตรงปลาย สอดดิ้นทองนะคะ ออกมาปุ๊บดึงหลอดออกมาก็จะได้ประมาณนี้ นี่ ได้แล้ว แล้วก็ทำการใส่ใบนะคะ อันนี้จะเป็นใบเมเปิลนะคะ ใบเมเปิลมันก็จะเป็นห้าแฉกสวยๆนะคะ วิธีการใส่ใบนะคะ เราก็มันจะมีรูนะคะ เอาไม้จิ้มฟัน เสียบเข้าไป แบบนี้ ไม่ยากนะคะ ดึง อ่าได้แล้ว แล้วก็ทำการ มัดไม่ให้ใบมันหลุดนะคะ มัดปมตรงนี้ อ่า โอเค แบบนี้นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะสตรอเบอรี่นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ